เศรษฐายินดีกับครอบครัวชินวัตร ทักษิณได้รับพระราชทานอภัยลดโทษ เศรษฐา นัดเลขาคณะรัฐมนตรีลงนามโพครมเย็นนี้ก่อนนำขึ้นทูลเกล้าได้ทันทีพร้อมเตรียมเข้าเฝ้าถวายสัตย์ยินดีครอบครัวชินวัตรหลัง ทักษิณได้รับพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษ เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่พรรคเพื่อไทยนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงความคืบหน้าเรื่องการนำรายชื่อคณะรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าว่าในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันเดียวกันนี้ตนนัดกับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีและนพ.พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชประธานกรรมการนโยบายพรรคเพื่อไทยซึ่งจะไปตรวจสอบรายชื่อกันครั้งหากเรียบร้อยแล้วก็จะเซ็นและสามารถนำชื่อขึ้นทูลเกล้าได้ทันที ส่วนเรื่องการเข้าทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาระบุว่าต้องรอขั้นตอนการถวายสัตย์ปฏิญาณตนก่อนเข้ารับหน้าที่ก่อนถึงจะเหมาะสมให้ทุกอย่างเป็นไปตามขั้นตอนไม่อยากก้าวล่วงตอนนี้ยังทำงานรับฟังความคิดเห็นซึ่งวันที่สองกันยายนนี้ในช่วงบ่ายตนได้นัดคุยกับกลุ่มมอเตอร์ไซค์รับจ้างในกรุงเทพมหานครด้วย ส่วนขั้นตอนการถวายสัตย์ต้องรอสำนักพระราชวังแจ้งว่าจะเป็นวันไหนหน้าที่เราคือเตรียมความพร้อม เมื่อถามว่ามีการส่งทีมงานไปดูเรื่องห้องทำงานที่ทำเนียบรัฐบาลหรือยังแล้วจะต้องมีการปรับส่วนไหนหรือไม่นายเศรษฐาระบุว่ายังก่อนหน้านี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็เคยพาชมห้องที่ทำเนียบรัฐบาลแล้ว ส่วนที่เคยมีแนวคิดว่าจะทำห้องเล็กๆไว้สำหรับพักผ่อนช่วงเวลาทำงานหนักนายเศรษฐาระบุว่าก็คิดไว้อย่างนั้นแต่ขอดูความเหมาะสมก่อน โดยขณะนี้ต้องส่งรายชื่อคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ขึ้นทูลเกล้าก่อนถึงจะเข้าสู่ขั้นตอนถวายสัตย์ ได้ เมื่อถามถึงกรณีราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษไหดอนทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีเหตุทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาตินั้นนายเศรษฐาระบุว่าได้ทราบเรื่องแล้วก็ขอยินดีกับครอบครัวของดอกเตอร์ทักษิณด้วยและครอบครัวก็น่าจะสบายใจเห็นบอกว่าความดันสูงมาก ก็น่าเป็นห่วงอยู่และหวังว่าหลังจากนี้จะมีกำลังใจดีขึ้น ทั้งนี้มีรายงานว่านายกรัฐมนตรีถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจากการที่ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาในการลงพื้นที่ตลาดไทยพัฒน์โดยหนึ่งในสิบสามชุดที่นายเศรษฐาซื้อมีเลขท้าย เก้าสิบเอ็ด ด้วย ในหลวงรอสิบโปรดเกล้าพระราชทานอภัยโทษลดโทษให้ทักษิณเหลือจำคุกหนึ่ง ปี ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระราชหัตถเลขาพระราชทานอภัยลดโทษนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีเหลือโทษจำคุกหนึ่งปีเหตุทำคุณประโยชน์ให้ประเทศชาติ วันที่หนึ่งกันยายนราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่พระบรมราชโองการความว่าตามที่นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรยื่นทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายฎีกาขอพระราชทานอภัยโทษว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองมีคำพิพากษาจำนวนคดีคดีที่หนึ่งคดีหมายเลขแดงที่อมสองห้าห้าหนึ่งความผิดต่อหน้าที่ราชการกำหนดโทษจำคุกปีคดีที่คดีหมายเลขแดงที่อมหนึ่ง สองห้าห้าสอง ความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการความมผิดต่อพระราชบัญญัติว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์การหรือหน่วยงานของรัฐกำหนดโทษจำคุกปีซึ่งคดีที่หนึ่งกับคดีที่นับโอทศซ้อนกันรวมกำหนดโทษจำคุกปีและคดีที่คดีหมายเลขแดงที่อมส สองห้าห้าหนึ่งความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ราชการการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลและประโยชน์ส่วนรวมกำหนดโทษจำคุกสองปีรวมกำหนดโทษจำคุกปีรับโทษมาแล้วสิบวันเหลือโทษจำคุกปีหนึ่ง หนึ่งเดือนยี่สิบวันอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครความว่าเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีปฏิบัติหน้าที่บริหารราชการแผ่นดินทำคุณประโยชน์ต่อประเทศชาติและประชาชนมีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เมื่อถูกดำเนินคดีและศาลมีคำพิพากษาให้ลงโทษจำคุกดังกล่าวด้วยความเคารพในกระบวนการยุติธรรมยอมรับผิดในการกระทำมีความสำนึกในความผิดจึงขอรับโทษตามคำพิพากษาขณะนี้อายุมากมีปัญหาสุขภาพเจ็บป่วยต้องเข้ารักษาพยาบาลจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนั้นซึ่งความทราบฝ่าละอองธุลีพระบาทแล้วจึงพระราชทานพระมหากรุณาอภัยลดโทษให้นักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรเหลือโทษจำคุกต่อไปอีกหนึ่งปีตามกำหนดโทษตามคำพิพากษาเพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสังคมและประชาชนสืบไปพระบาทสมเด็จพระประประมนทีมศรีสินสมมหาวิตรากลิกรพระวชิรเจ้าอยู่หัวผู้รับ สนองพระบรมราชโองการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี